อัปเดตไลฟ์สด TikTok ผ่าน PC ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ได้ทำยังไง วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับมาตอบข้อซักถามแล้วก็คำถามเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยว่า ตอนนี้อยากไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยนะครับ แต่ทำไม เราทำไม่ได้ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยไปอ่านข้อมูลแล้วก็วิดีโอเดิมที่ผมทำเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องผ่านกฎนะครับ หนึ่งพัน นะครับ user ผู้ติดตาม นั่นเองก็คือ หนึ่งพัน ตรงเนี้ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยได้นะครับ แล้วก็ก็จะมีฟอร์มให้กรอกใช่ไหมตรงเนี้ยผู้ติดตามตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต refresh สักครั้งนึงดูก่อนนะว่า เอ๊ะทำไมมันหน้าตามันแปลกๆนะครับอ่ะ ได้ไหม อ๋อหน้าตาของเราอ่ะมาแล้วก็เหมือนจะค้างเนาะนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันแค่ หนึ่งพัน user ใช่ไหมครับ ก็สามารถทำไลฟ์สดแล้วก็ปุ่มตรงนี้มันก็จะมีคำว่า go live ถูกไหมของผมเองเนี่ยตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับ ปุ่ม go live ผมหายไปแล้ว แต่ก่อนผมจะมีปุ่ม go live ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เนี่ย TikTok เขาเปลี่ยนเปลี่ยนกฎใหม่นะเพื่อนๆครับทำความเข้าใจเลยเปลี่ยนกฎใหม่คือนะครับ เปลี่ยนนะเปลี่ยนกฎใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนนะ go live ตรงนี้เนี่ยนะครับจะไลฟ์สดได้นะครับหนึ่งนะครับจะต้องผ่าน ผ่านเอเจนซี่เท่านั้น นะครับเอเจนซี่เท่านั้นแปลว่าเราต้องเสียตังค์ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เหมือน TikTok ก็ต้องการให้เราเนี่ยไปจ้างเอเจนซี่เอเจนซี่คือใครก็คือดาว TikTok ต่างๆ นั่นแหละ นะครับ TikToker หรือว่า TikTok ดาว TikTok ที่อยู่ในนี้ทำตลาด นะครับทำตลาดนั่นเอง นะครับ เราก็ต้องไปจ้างเขากับสองคือ เราจะต้องมีนะครับสองนะอ่ะสองนะครับ มีหนึ่งแสนนะครับ ผู้ติดตาม อ่า นะครับผู้ติดตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับ Go Live ตรงนี้หรือว่าเราจะไปกรอกข้อมูลตามลิงก์เดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ TikTok เขาเปลี่ยนแล้วอย่างที่บอกไปคือ อ่า เมื่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อมีคนต้องการใช้มากขึ้นนะครับเขาก็ต้องมีการเปลี่ยนเพราะว่าการไลฟ์สดผ่าน พี ซี เนี่ยมันกิน traffic ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วมันก็อาจจะมีผลกับเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรของของเขาเขาเลยต้องเปลี่ยนให้มาเป็นคนที่มีผู้ติดตามนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งแสนผู้ติดตามขึ้นไปหรือนะครับหนึ่งก็คือผ่านเอเจนซี่ เอเจนซี่นะครับเอเจนซี่ทีนี้เอเจนซี่เนี่ยเราจะไปหาที่ไหนอันเนี้ยหนึ่งแสน user เนี่ยโหมันค่อนข้างจะยากมากครับเพื่อนๆถูกไหมเราก็จะต้องไปหาผ่านเอเจนซี่ เราก็อาจจะต้องลองมาค้นดูคลิกดูครับเอเจนซี่ นะลองดูนะเอเจนซี่มีไหมนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมานั่งหาครับเอเจนซี่ว่าเฮ้ยเราเราจะไปหาเอเจนซี่ที่ไหนหรือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูว่าในไลฟ์สดเนี่ยนะครับเขามีใครเป็นเอเจนซี่อย่างเช่นอ่ะเราไปดูซิอ่ะเอเจนซี่ช่วยได้เยอะอย่างคนเนี้ยเขาน่าจะ เขาน่าจะมาขายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับพวกเอเจนซี่หรือเปล่ารับรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปดูพวกกลุ่มคนที่เขารับรีวิว หรือเปล่าอะไรประมาณแบบแบบนี้นะครับ อันนี้คือประมาณนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนนี้หาข้อมูล แล้วไม่อ่าค่อนข้างจะยากเพราะว่าใน TikTok ไม่มีบอกข้อมูลอะไรเลย ไม่มีบอกข้อมูลอะไรเลยนะครับว่าเอเจนซี่เนี่ยเราจะไปหาที่ไหนอะไรยังไงซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยรู้นะครับว่าเราจะไปหาเอเจนซี่ตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะนะครับเราจะได้รู้เพื่อนๆของเราก็จะรู้ด้วยว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปหาเอเจนซี่เนี่ยจากที่ไหน นะครับเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆท่านถามเยอะมากเลยว่าอยากได้ อยากหาอยากไลฟ์สดผ่าน พี ซี นะครับมันไลฟ์สดผ่าน พี ซี ไม่ได้ใน TikTok เนี่ย ช่วยทำช่วยช่วยช่วยหาคำตอบหน่อยช่วยตอบหน่อยวันนี้ก็เลยมามาตอบให้มาทำคำ คำตอบให้แบบนี้เลยนะครับก็คือ ไม่งั้นเพื่อนๆก็จะถามกันเยอะนะครับเอาง่ายๆเลยหนึ่ง คือผ่านเอเจนซี่เท่านั้น นะครับ สองนะครับหนึ่งแสนผู้ติดตาม ในช่องของเราแล้วปุ่ม Go Live ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปลองหานะครับว่าเอเจนซี่เนี่ยเราอยากได้เอเจนซี่เนี่ยจากที่ไหนเพราะว่า เนี่ยเราก็ไม่รู้มันก็ไม่มีอะไรให้เราเรารู้ได้เนาะนะครับเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปค้นหาเอา เนี่ยโฆษณา develop เอ่อ Google Reward มันไม่มีอะไรเห็นไหมครับ ให้เราแบบเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ลองต้อง search คำว่า agency แล้วเราก็ลองดูว่า agency agency อ่าลองคำว่า live ดูครับ เนี่ย เห็นไหมชีวิตเอเจนซี่เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ แปลว่า อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเนี่ยลองดูครับเพื่อนๆเขาอาจกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขาเข้ามารับเป็นเอเจนซี่ก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยมีไลฟ์สด เราอาจจะต้องเขียนเป็นไทยหรือเปล่า ลองดูซิไทย เนี่ยนะครับมาเลือกตรงนี้มาค้นหาแล้วก็ใช้คำว่าบัญชีเนี่ยแล้วเราก็มาดูตรงเอเจนซี่เอเจนซี่ ศัลยกรรมกุ๊กกุ๊กเอเจนซี่อะไรเนี่ย นะครับอาจจะต้องมาหานี้หรือว่าอาจจะต้องไปหาใน Google นะครับเพราะว่านี่มันมีคนติดตามน้อยเห็นไหมเนี่ยนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่ายังไง แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราผ่านเอเจนซี่ก็น่าจะค่อนข้างจะแพงเนาะน่าจะแพงอยู่แล้วแหละแน่นอนแหละนะครับ เนี่ยมันก็จะมี สังกัดเอเจนซี่เห็นไหมเปิดกล่องเอเจนซี่เห็นไหมเนี่ยเพียบเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองหาดูแล้วกันเพื่อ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 นท่านใดที่รับสมัครเอเจนซี่จำนวนมากเนี่ยเห็นไหมนี่ เราลองดูซิเอเจนซี่อะไรวะ รับสมัครเอเจนซี่นี่เห็นไหมครับ ก็ต้องเข้าไปดูเนาะเป็นไฟแนนซ์ เอ่ออันนี้เขาก็มีเขาก็มีผู้ติดตามน้อยนะอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะเป็นแบบคนรับ รับแล้วก็เอาไปส่งต่อไปกระจายต่ออีกทีนึงก็ได้ก็เลยไม่แน่ใจนะครับตอนนี้คือตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำไลฟ์สดได้เนาะนะครับเพื่อนๆก็เลย เนี่ยไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆมีแค่สองข้อเท่านั้นตอนนี้คือเราที่เราทำได้คือเราต้อง สร้างผู้ติดตามให้ได้ หนึ่งแสนนะครับแล้วก็หรือว่าไม่อย่างนั้นก็คือไปจ้างเอเจนซี่เอา นะครับตอบข้อซักถามประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็ช่วยช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับท่านที่นะครับ ไหนๆก็เราต้องการ หนึ่งแสน ผู้ติดตามเนาะนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง TikTok ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสามารถเอาลิงก์ TikTok ของตัวเองเนี่ยนะครับมาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพื่อนๆอย่างน้อยแลกกันกดใน TikTok นะครับเพื่อจะได้ทำให้ TikTok ของเราเนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ก็อย่าลืมว่าตัวเราเองก็จะต้องทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะครับต้องทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะโอเคไหมอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ช่อง TikTok และ Line Woom นะครับนายตุ๊ก infinity แปดแปด ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวจะหาเนื้อหาข้อมูลดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ